สวยมากค่ะ วัดโพธิ์ยามค่ำคืน เงียบสงบ ถ้าเพื่อนๆอยากมาที่วัดนะคะ มาได้นะคะ ปิดสองทุ่มของทุกวันค่ะ สวยจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนดูบรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะคะ นี่ก็คือด้านในพระนอนนะคะ ใหญ่มากของกังวานไปทั่วเลย สวยมากเลยเพื่อนๆทุกคน สวยจริงๆค่ะ แสงสี Welcome วัดโพธิ์ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังมากันนะคะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ มีน้ำตก ให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วย ทุกคน จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปวัดโพธิ์